โรงเรียนบ้านช่องเม็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 2 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บริหารงานโดยนางผการัตน์ บุญแนบ ผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 221 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด-19 โรงเรียนบ้านช่องเม็กได้จัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบผสมผสาน เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน หลายคนขาดเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้ ไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทำให้นักเรียนมีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss จากการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านช่องเม็กได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของปัญหาสภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ซึ่งการจัดกระบวนการเรียนรู้ จะเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ และเติมเต็มด้วยตนเองนอกห้องเรียน การดำเนินงานการแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ควบคู่การดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ CHONGMEK model มีจุดมุ่งหมายสำคัญคือ เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ พัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง ดี มีความสุข สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัย โดยได้ดำเนินงานตามรูปแบบวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ C Creativity โรงเรียนบ้านช่องเม็ก มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning อย่างสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ปฏิบัติเป็นกิจกรรม เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ กิจกรรมเรียนปนเล่น กิจกรรมเรียนรู้ผ่านบอร์ดเกมเศรษฐีเรื่องต่างๆ กิจกรรมเรียนรู้ผ่านสื่อเกมออนไลน์ Kahoot Wordwall Quizizz กิจกรรมปลูกเมลอนเพื่อการศึกษา กิจกรรมปอปาพาสะกดเพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านของนักเรียน H Hand ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ลงมือปฏิบัติกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์เชิงบวก โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการที่ปรึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรภายนอก ตามขั้นตอนตามกระบวนการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน O Organization ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันขององค์กร N Networking โรงเรียนบ้านช่องเม็ก มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา G Good Governance ใช้หลักธรรมาภิบาลในการดำเนินงาน M Management มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล E Ethics มีการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม K Knowledge มีการพัฒนาความรู้ของครูและบุคลากรทางการศึกษา CHONGMEK model เป็นกระบวนการแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ควบคู่ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้การบริหารและการจัดการศึกษา สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของนักเรียนและชุมชนเป็นอย่างดี นักเรียนมีการพัฒนาด้านการเรียนรู้ที่สูงขึ้น มีพฤติกรรมด้านคุณธรรม จริยธรรม เหมาะสมกับวัย ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข ปลอดภัย ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน โดยการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. กิจกรรมด้านวิชาการ 2. กิจกรรมด้านทักษะอาชีพ 3. กิจกรรมด้านส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน 4. กิจกรรมด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม 5. กิจกรรมด้านการสร้างสุนทรียภาพให้ผู้เรียน 6. กิจกรรมด้านการสร้างสุขอนามัยที่ดี 7. กิจกรรมด้านการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 8. กิจกรรมด้านการพัฒนาตนเองและจิตอาสา 9. กิจกรรมด้านการจัดหาทุนการศึกษาให้ผู้เรียน 100% จากการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ดังนี้ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรดีเด่น ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับคัดเลือกผลงานนำเสนอคลิปวิดีโอ การจัดการศึกษาด้วยนวัตกรรม CHONGMEK model ในรายการพุธเช้าข่าวสพฐ ออกอากาศทางช่อง โอเบก Channel เด็กหญิงกัญญารัตน์ ตาเทพ ได้รับทุนการศึกษาพระราชทาน มทส รุ่นที่ 14 โรงเรียนบ้านช่องเม็ก ได้รับรางวัลในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70